เอาคัดข่าวนี้มาก่อน
ข้างในข้างในมีอะไร
นะต้องเลือกข่าวนะที่
มีไหว้พระน่ะ
นะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฟังแล้วก็จะได้เตือนตัวเองด้วยนะเตือนเตือนคนอื่นได้ด้วย
โอ้มีอลังการ
เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศร้อน นะมีโรคภัยไข้เจ็บนะที่เกิดขึ้น นะคือโรคที่มาจากฤดูร้อน โดยเมื่อเร็วๆนี้ นะนายแพทย์สรายุทธ อุตตะมังคพงศ์ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานี ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนซึ่งอากาศร้อนเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย ที่เจริญเติบโตได้ดีและมีจำนวนมากขึ้น ทำให้ประชาชนมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อโรค
มีแต่ trail เหมือนกับเป็น trail อะไรเนี่ยนะพ่อ